สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเทียมจันทร์วาสนาวินค่ะนำรายการอปมชเพื่อชุมชนมาที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะเราจะพาท่านผู้ชมทางบ้านมาดูกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัวค่ะเชิญตามดิฉันมาเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับพี่ระเบียบทองมีนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัวค่ะสวัสดีค่ะพี่ระเบียบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่ออยากเรียนถามว่ากลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยทำมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ ห้า ปีค่ะ
ห้าปีแล้ว
ห้า ปีค่ะ
โอ้เอ่อกลุ่มมีสมาชิกกลุ่มกี่กี่คนคะ
สิบ คนค่ะ
สิบคนแล้วก็ได้อืมได้รับงบประมาณจากไหนคะ
อ๋อ ไม่มี ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ ก็ทำเองทุนของตัวเอง
ค่ะ แล้วก็
ใจรักค่ะอยากทำ
อ่าผู้ที่ผู้ที่มาสอนล่ะคะ
อ๋อ อาจารย์ กศน. ค่ะ
อืมแล้วการจำหน่ายล่ะคะ
จ้ะ อ๋อ ก็มีคนมาติดต่อ แล้วศาลาก็ ศาลาที่คุณไปมานั่นน่ะ
อ๋อ
ศาลาหมู่สอง คลองกระทาน่ะค่ะ
ค่ะแล้วเวลาที่มีงาน
ก็มาสั่ง
โอท็อป มีอะไรในจังหวัดอย่างนี้เราออกไปจำหน่ายไหมคะ
ค่ะไปหี
ม
มู่บ้านค่ะ กำนันก็ติดต่อมา พาเข็นไปขายค่ะ <chuckles>
อืม อ๋อ
ไปทุกงานเลยค่ะ ทุเรียนโลกก็ไป
ไปทุกงาน อ๋อค่ะ
ถนนคนเดินก็ไปค่ะ
ทำยากไหมคะ
ค่ะ ถ้าไม่ใจไม่รักนะ ทำไม่ได้หรอกค่ะ เป็น องานละเอียดอ่อน
อืม
เป็นอาชีพเสริมที่ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วต่างจังหวัดต่างจังหวัดเอ่อมีมีสั่งไหมคะ
จ้ะต่างจังหวัดก็มีสั่งมาก็ส่งไปรษณีย์ค่ะ
มีออเดอร์
ส่งไปรษณีย์
ค่ะ อ๋อแล้วก็กองทุนเข้าในส่วนของกลุ่มมีไหมคะ
อืม อ๋อ ไม่มีหรอกค่ะ นี่ก็ทำเองกันอะไรเอง เงี้ย
อืมอืม
ทำเองนะ อาจารย์ กศน. แกก็ไปซื้ออุปกรณ์ถูก ๆ มาค่ะ มาขายให้
อืมก็ก็คือถือว่าเอ่อทางกศน
ค่ะสนับสนุนจ้ะจ้ะ
ช่วยเต็มที่นะคะแล้วก็รวมถึงท่านกำนันแล้วก็
ๆ จ้ะ กำนันหมู่บ้านจ้ะ
ชุมชน ก็คือตรงนี้เป็นรายได้สำหรับชุมชนด้วย
ค่ะ รายได้
อืมก็ช่วยกันเฉพาะในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของเอ่อการจำหน่ายราคาแพงไหมคะพี่ระเบียบ
อ๋อ ไม่แพงเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
เนี่ยเหรอ สองร้อย เองเห็นไหมขายค่ะค่ะ
สองร้อยเอง สองร้อยเองนะคะ
นี่ค่ะ
อืม
ขายแบบถูกค่ะ
ถูกนะคะ
ขายถูกค่ะขายถูกมาก
อืมแล้วก็อันนี้จะได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยพี่ระเบียบ
อืม ได้กำไรก็ครึ่งหนึ่งค่ะ <chuckles> ได้กำไรครึ่งหนึ่งได้กำไรครึ่งค่ะ
เป็นครึ่งเลยเหรอคะ
เป็นงานที่ต้องรัก
อ๋อ
ต้องตั้งใจจ้ะต้องรักจ้ะ
ต้องรักด้วยนะคะอันนี้ อันนี้คือเป็นอาชีพเสริม
ใจที่เสริมค่ะอา
อืมอาชีพเสริมแล้วปกติเนี่ยเราทำอะไรคะแถวนี้ทำสวน
มาก อ๋อทำสวนค่ะลำไยนี่น่ะค่ะ
อ๋อ อันนี้คือทำเวลากลางคืนยามว่าง
อาทำคืนยามว่าง
โอ
กันแล้วถ้าเขาสั่งมาก
้ยอดเยี่ยม
ๆ ก็ลูกกลุ่มก็มากันแล้วบอก
ลูกกลุ่มก็มาเราก็นัดมานะคะ
ค่ะมาทำกัน นัดมาทำไว
ถ้าถ้าเยอะๆ
ๆ ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
อืม
สิ่งสวยๆ งามๆ นะคะ ท่านจะเห็นได้ว่าสามารถเป็นสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ คุณพี่ระเบียบเองก็มีใจรักที่จะทำงานตรงนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ รักมาก <chuckles> อืมอืม
ค่ะ แล้วก็เป็นรายได้เสริมเป็นอย่างดีนะคะวันนี้เนี่ย
อืม
เอ่อ เราทางรายการ อปมชเพื่อชุมชนของเราได้มีโอกาสมาเยี่ยม
ค่ะ
ค่ะ พี่ระเบียบถ้าเกิดมีคนอยากสนใจที่จะมาดูงาน พี่ระเบียบจะ
ค่ะ
เอ่อ ให้เขาติดต่อมาที่ไหนคะ
อ๋อ มาที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สอง สี่ ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ป้าเนียนค่ะ
ค่ะ ป้าเนียนนะคะ ที่กลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สิ่งสวยๆ งามๆ นะคะ ก็อยู่กับ เอ่อ คนสวยๆ งามๆ อย่างพี่ระเบียบนะคะ วันนี้รายการ อปมชเพื่อชุมชน นำรายการลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะไปที่ไหนนั้น ติดตามชมรายการของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ